สวัสดีครับก่อนอื่นมาทำความเข้าใจเรื่องราวในยูเครนว่าเราซึ่งเป็นผู้ชมจะวางตัวอย่างไรแน่นอนว่าคนเข้าข้างยูเครนก็เยอะต้องอวยยูเครนทุกเรื่องเป็นเดือดเป็นแค้นคนที่เข้าข้างรัสเซียก็เยอะก็มาอวยรัสเซียอย่างเดียวชนะทุกวันยึดได้ทุกวันใส่อารมณ์จนเกินไปอีกฝ่ายก็อวยยูเครนทีอวยรัสเซียทีเพราะว่าได้ผลประโยชน์สุดท้ายได้แค่ความสะใจโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปมากนักแต่ละฝ่ายพอไม่ได้ดังใจก็โวยวายตีอกชกตัวแอดมินแค่อยากบอกว่าเราเป็นคนไทยเป็นผู้ดูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคู่ขัดแย้งดูแล้วศึกษาความเป็นมาเป็นไปดีกว่ามาใส่อารมณ์เมื่อไม่ได้ดังใจแอดมินอยู่ข้างยูเครนรู้ถึงข้อจำกัดซึ่งยากมากที่ยูเครนจะชนะได้พยายามเล่าที่มาที่ไปแนวทางการต่อสู้ภายใต้ข้อจำกัดและก็เสียเปรียบเป็นอย่างยิ่งแอดมินบอกเสมอว่ารัสเซียเป็นคนผิดผิดที่มารุกรานยูเครนผิดที่ผิดสัญญาคุ้มครองยูเครนแต่ว่ารัสเซียเป็นหนึ่งใน5มหาอำนาจที่มีแต้มต่อทางการเมืองโลกถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพคือรัสเซียเป็นผู้มีอิทธิพลมีเงิน ส่วนยูเครนเป็นชาวบ้านส่วนสหรัฐก็เป็นผู้มีอิทธิพลและก็มีเงินที่เข้ามาช่วยเหลือยูเครนแต่ว่าสหรัฐก็มีความสัมพันธ์กับรัสเซียมีข้อตกลงเยอะแยะสหรัฐก็ช่วยเหลือยูเครนได้แค่ให้เจ็บตัวน้อยที่สุดแต่ว่ายูเครนไม่เข้าใจอยากให้ทุกคนมาช่วยล้มรัสเซียซึ่งมันทำไม่ได้ความไม่เข้าใจของยูเครนตรงนี้ทำให้ยูเครนคิดไปไกลเกินจริงแม้จะเห็นอยู่ว่ารัสเซียทำผิดแต่ว่าคนไทยน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีชาวบ้านไม่เคยชนะผู้มีอิทธิพลโลกก็มีผู้มีอิทธิพลเหมือนกันนะครับ แนวทางการต่อสู้ของยูเครนต้องรัดกุมสู้ตามกติกาอย่าผิดกติกาเพราะจะช่วยลำบากมากส่วนทางรัสเซียมันผิดทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่ามันมีอภิสิทธิ์คุ้มครองทำได้แค่คว่ำบาตรซึ่งคนไทยน่าจะเข้าใจสภาพที่มันเอียงๆแบบนี้ดีสู้โดยไม่รู้กติกาก็ถูกยุบอย่างเดียวไม่มีประโยชน์นะครับจะมาตีฆ้องร้องป่าวว่าคนนั้นก็ผิดไม่เห็นยุบไม่ได้ดูที่กติกาที่มันเอียงทางที่ดีที่สุดคือตัวเองห้ามผิดแล้วก็สู้ต่อไปมันยังมีโอกาสชนะแต่ถ้าทำผิดให้มีช่องเอาผิดก็ถูกยุบต่อไปจะสู้ต้องรู้กติกาด้วย ยูเครนก็เหมือนกันต้องรู้ว่าการเมืองโลกเป็นอย่างไรทุกครั้งที่แอดมินอธิบายก็พากันต่อว่าสุดท้ายไม่เข้าใจคิดแต่ว่าคนนั้นกลัวคนนี้คนนี้กลัวคนนั้นที่จริงมันมีกติกาอยู่ระหว่างมหาอำนาจอย่างกรณีไครเมียกองเชียร์ยูเครนก็เชียร์ให้ยูเครนบุกยึดแอดมินอธิบายไปแล้วว่าทำไม่ได้ตอนนี้ยูเครนก็เข้าไปไม่ได้ทำได้แค่โจมตีที่มั่นทางการทหารเท่านั้นสะพานไครเมียก็เหมือนกันกองเชียร์ยูเครนบอกว่าต้องทำลายความจริงทำไม่ได้เพราะว่าเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าของคนไครเมียแม้ว่ารัสเซียจะเข้ามาใช้ประโยชน์บ้างแต่ว่าสิทธิมนุษยชนของคนไครเมียก็ทำลายสะพานไม่ได้ สหรัฐห้ามโจมตีสะพานอีกต้องแยกแยะบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมแอดมินวิจารณ์ยูเครนทำอะไรก็ผิดแอดมินแค่เล่าให้ฟังนะครับส่วนทางรัสเซียมันผิดทุกเรื่องอยู่แล้วและก็โดนคว่ำบาตรอยู่แล้วแอดมินก็ไม่อยากให้ยูเครนไปผิดซ้ำมันกับรัสเซียเพราะว่ายูเครนค่อนข้างมุทะลุตอนนี้ยูเครนคลุ้มคลั่งไปแล้วแอดมินพูดย้ำถึงการบุกคุสนี่คือความผิดครั้งใหญ่สุดท้ายเรื่องนี้จะกลายเป็นพิษยูเครนเสียกำลังมากมายในคุสบางคนคิดว่ายูเครนบุกคุสนี่ทำถูกแล้วก็ดูที่บั้นปลายของชีวิตนะครับ ที่ผ่านมาการบุกภูมิภาคคุชของยูเครนก็สร้างปัญหาให้กับพันธมิตรในการช่วยเหลือยูเครนแม้ว่าโจไบเดนจะอนุมัติใช้ ATACMS โจมตีรัสเซียแต่ว่าเป็นการเล่นการเมืองของโจไบเดนและจริงๆสหรัฐอนุญาตให้โจมตีเฉพาะในภูมิภาคคุชยูเครนก็ไม่ฟังนะครับเอา ATACMS ไปโจมตีเมืองเบียนส์โจมตีนอกเขตอีกเริ่มเอาแต่ใจล่าสุดยูเครนมีข่าวว่าใช้ Storm Shadow ของอังกฤษ 12 ลูกโจมตีรัสเซียในภูมิภาคคุชซึ่งอังกฤษยังไม่อนุมัติยูเครนจะมัดมือชกอังกฤษถามว่าอังกฤษจะทำอย่างไรก็คงต้องปล่อยไปแต่ว่าจะมีผลต่อการช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อจากนี้ในอนาคตแอดมินพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่ายูเครนต้องไม่ตัดสายป่านตัวเองถ้าแหกกฎก็ช่วยเหลือเพิ่มเติมลำบากเพราะว่าอาวุธที่ยูเครนมีอยู่ในตอนนี้มันไม่สามารถล้มรัสเซียได้อยู่แล้วพันธมิตรต้องการให้ยูเครนยื้อเจรจาไม่ต้องการให้ยูเครนบุกทุบรัสเซียแบบนี้ยูเครนได้ความสะใจชั่วคราวแต่ว่าในระยะยาวยูเครนจะลำบากเพราะว่าคนช่วยจะรอบคอบมากขึ้นเมื่อยูเครนปีนเกลียวแบบนี้ แม้ว่าตอนนี้หลายประเทศยังประกาศการช่วยเหลือยูเครนเนเธอร์แลนด์จะส่ง F-16 2 ลำสุดท้ายจากทั้งหมด 18 ลำให้กับยูเครนก็ส่งไปที่โรมาเนียเพราะว่าไปฝึกบินที่นั่นนอกจากนี้เนเธอร์แลนด์ยังจะให้เงินอีก275ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 9,350 ล้านบาทมันก็เยอะอยู่กับประเทศเล็กๆแม้ว่ามีข่าวการช่วยเหลือยูเครนอยู่แต่ว่าน้อยกว่าแต่ก่อนเยอะพวกสวีเดนฟินแลนด์เงียบไปแล้วซึ่งช่วยตอบแทนที่ทำให้ได้เข้าเนโต้ไปแล้วตอนนี้ยุโรปช่วยเหลือยูเครนด้วยปากเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าต้องดูท่าทีของสหรัฐตอนนี้โจไบเดนกำลังของงบ 4,700 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 160,000 ล้านบาทเพื่อเอามาให้ยูเครนกู้เรื่องนี้สภาคองเกรสมีสิทธิ์ขวางได้โจไบเดนก็พยายามก่อนที่จะหมดอำนาจมีกระแสข่าวว่าโจไบเดนพยายามอนุมัติเงินก้อนใหญ่ส่งท้ายและก็อาจไปเอื้อกับบริษัทผู้ผลิตอาวุธเพราะถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาหยุดแน่มันทำให้เห็นชัดขึ้นจากคำพูดของอีลอน มัสก์ที่บอกว่าพอกันทีกับคนที่สร้างสงครามเพื่อผลประโยชน์การกระทำของโจไบเดนใดๆในตอนนี้มันเป็นการเมืองไปหมดแล้วแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นความจริงโจไบเดนต้องหยุดได้แล้วให้รัฐบาลใหม่จัดการซึ่งต้องยอมรับว่ายุโรปไม่อยากคุยกับโจไบเดนแล้วสงวนท่าทีรอดูรัฐบาลใหม่ ยูเครนก็เหมือนฝืนโจมตีส่งท้าย การที่ยูเครนเอา Storm Shadow ของอังกฤษไปโจมตีรัสเซีย เรื่องนี้อังกฤษปฏิเสธความคิดเห็น แต่ว่าอังกฤษไม่ได้อนุมัติแน่ๆ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงหลังมาอังกฤษเงียบไปในการช่วยเหลือยูเครน เพราะว่าอังกฤษเริ่มไม่แน่ใจ การเมืองอังกฤษก็ไม่แน่นอน ประชาชนอังกฤษไม่เห็นความสำคัญในการช่วยเหลือยูเครน อยากให้รัฐบาลดูแลเศรษฐกิจในประเทศมากกว่านะครับ ช่วงหลังมาอังกฤษเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยมาก ก็มาจากแรงกดดันของประชาชน สรุปยูเครนเอา Storm Shadow ไปใช้แบบพลการ อังกฤษก็คงเลยตามเลย แต่ว่าจะมีผลในการช่วยเหลือในอนาคต ตอนนี้รัสเซียดูแข็งกร้าวเรื่องอาวุธร้ายแรง แต่ก็เอามาใช้ไม่ง่าย ไม่ต้องกังวลจนเกินไป ยังมีการคุยกันได้ ตอนนี้รัสเซียคงไม่คุยกับโจไบเดนแล้ว รอโดนัลด์ทรัมป์อย่างเดียว ระหว่างรอก็คงปะทะกันไปเรื่อย คงไม่ต่างจากเดิมมากนัก ก่อนหน้านี้จากการใช้ ATACMS โจมตีเขตรัสเซีย ก็มีการคาดการณ์ว่ารัสเซียจะตอบโต้ มีการปิดสถานทูตสหรัฐในกรุงเคียฟ มีข่าวใหญ่แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาจริงรัสเซียเพิ่งโจมตีใหญ่ไปก่อนหน้านี้ จะมาโจมตีใหญ่อีกรอบติดๆกัน รัสเซียไม่ไหวนะครับ รัสเซียก็มีไม่เยอะต้องสะสมใหม่ รัสเซียก็ประคองสถานการณ์ไป รอโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาอย่างเดียว ถ้าถามว่าโดนัลด์ทรัมป์มาสงครามจะจบเลยไหม มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น ต้องดูสถานการณ์ ถ้ารัสเซียเยอะ ทรัมป์อาจจะช่วยเหลือยูเครนต่อไป แต่ถ้ายูเครนเริ่มเยอะ ทรัมป์อาจจะไม่ช่วย ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยูเครนคลุ้มคลั่งโจมตีรัสเซีย เป็นเฮือกสุดท้ายสั่งลาโจไบเดน จะเป็นอย่างไรไม่รู้ ขอให้รัสเซียเสียหายเป็นพอ ทางฝ่ายรัสเซียก็ใช้ ICBM ก็คือขีปนาวุธลูกใหญ่ โจมตีเมืองเดนิโปเป็นการเตือน แต่รัสเซียไม่ได้ติดหัวรบ แค่ส่งมาบอกว่ารัสเซียโจมตีใหญ่กว่านี้ได้ เมื่อข้อตกลงถูกโจไบเดนฉีกทิ้งแล้ว รัสเซียอาจจะยกระดับความรุนแรงในการใช้อาวุธขึ้นมาจากเดิม รอดูปฏิกิริยาจากสหรัฐว่าจะเป็นอย่างไร สู้ต่อ หมายถึงให้ยูเครนสู้ต่อเดือนกว่าๆ แล้วโจไบเดนก็ถอยไป ปิดฉากออกไปแบบไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ ให้คนใหม่คุยต่อ รัสเซียใช้ ICBM แค่เตือน ยูเครนออกมาบอกว่ารุนแรงเกินเหตุ จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดู แต่ว่าแอดมินคิดว่าสหรัฐต้องถอย หรือไม่ก็ให้ยูเครนใช้ ATACMS ให้หมด ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ